ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฉัตรฟ้ามีคลิปคืนวันเกิดชมพู
โทรศัพท์ฉัตรฟ้าเปิดเครื่องเหรอ
ใช่ เดี๋ยวผมกับเชนจะรีบเข้าไปดู แต่จาก location แล้วก็งงเหมือนกันนะว่าไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
เราเจอกันไม่นานนะ
ก้อนก้อนก้อนอยู่ไหนก้อน
ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่า การหมดหวังอีกแล้ว เมื่อไหร่ที่ความหวังถูกพรากไป เมื่อนั้นมนุษย์จะไร้ซึ่งแรงใจ
เจ้าก้อนตายแล้ว ทำไมลุงคนนั้นต้องทำอย่างนี้ด้วยล่ะ
ไม่ต้องสนใจหรอกลูก แล้วป๊าเขาสงสัยอะไรไหม แล้วทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ หนู ไม่ได้โดนอะไรซะหน่อย แล้วทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น
พี่พีโดนแทกน้อง น้องบอกป๊าอย่างที่แม่บอกให้พูด พี่พีเลยโดนป๊าตี
แต่ถ้าแม่ไม่ทำอย่างนั้น ป๊าก็จะสงสัยนะลูก ว่า หมาตัวนั้นมันเข้ามาที่นี่ได้ยังไง แล้วมันตายยังไง ถ้าเป็นแบบนั้น ฉัตรฟ้ากับแม่เราก็จะแย่ทั้งคู่นะลูก ถ้าฉัตรฟ้าไม่พูด แม่ไม่พูด ก็จะไม่มีใครรู้นะลูก รู้ไหม ว่าการสร้างความเชื่อใจ คือการมีความลับร่วมกัน ยิ่งเรามีความลับร่วมกันมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรักกันมากขึ้นเท่านั้น
และจะกลายเป็นเพียงตุ๊กตาหุ่นเชิด ที่คิดอะไรเองไม่ได้เลย
เธอคนเดิมอยู่ไหน แค่คนเดียวที่รักคนเดียวที่ไว้ใจเพียงแต่คนที่รักเป็นคนทำร้ายคำว่ารักมันหายใจมันสลายไม่มีแล้วคนนั้นคนเดียวที่ไว้ใจคำว่ารักจะดีไม่มีความหมายเมื่อเธอเป็นคนทำลาย เมื่อเธอเป็นคนทำลาย
จะไปค่ายแล้วเหรอ น่าสนุกอ่ะ พี่อยากไปด้วยอ่ะ
โตก่อนนะหนู
พูดเหมือนโตแล้วป้าจะยอมให้ไปอ่ะ นี่ถ้าไม่ใช่พี่บัวบอกว่าไปกับทางมหาลัยนะป้าคงไม่ให้ไปหรอก
ถูกต้อง รู้ปะว่าตอนที่พี่เข้าไปขอแม่งโคตรลุ้นเลยอะ เอาจริง พี่ยังไม่เคยไปไหนกับเพื่อนมหาลัยเลยไม่รู้ป่านนี้เพื่อนโกรธไปยัง
พี่บัวแต่พี่ไม่เคยเข้าใจป้าเลยนะป้าชอบบอกว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องระวังตัวอย่าออกไปเที่ยวนอกบ้านให้เสียหาย พี่ว่ามันไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนเลยถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
เอาน่า พี่ว่าป้าเขาก็เป็นห่วงเรานั่นแหละ แล้วนี่ ไอ้ชมอยู่ไหนอะ มันหายปวดท้องยังเห็นตอนเย็นก็ไม่เห็นลงมากินข้าวเลย
ไม่เห็นเหมือนกันนะ
โอ้ย
พี่ชม นี่ปีนหน้าต่างเหรอ
เออดิเข้าหน้าบ้านป๋าก็ด่ากูดิวะ
ช่วยดิ
มันนี่มา
ระวัง
ไม่ต้องเดินนะ
โอ้ยจะหยิบระวัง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 
ไม่ต้องช่วย
โอ้ยโอ้ยระวัง
ขอหยิบเราก่อน
โอ้ยพอแล้วรีบ
ชมพู่
บัวพาชมเข้านอนแล้วค่ะ
คุยกับมันตอนนี้ก็ไม่เข้าใจหรอก ไปรอคุยกับมันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน แล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ทุกคนห้ามกลับบ้านเกิน5 โมงเย็น ก็ต้องลงมาทานข้าวพร้อมกันทุกวัน ไม่มีข้อยกเว้น ถ้าไม่สบาย ไม่ถึงขั้นจะเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ อย่างไรทุกคนก็ต้องลงมา แล้วก็ห้ามออกไปพักข้างนอก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม
แต่ว่า
พรุ่งนี้หนูมีไปค่ายกับทางคณะค่ะ
บัว ถ้าบัวไม่ทำตัวเป็นตัวอย่างให้น้องๆ น้องๆจะเชื่อฟังบัวได้ยังไง
แต่ว่า บัวไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
ป้าเคยบอกบัวใช่ไหม จนกว่าแม่เขาจะกลับมา บัวจะต้องทำหน้าที่ดูแลน้องๆแล้วนี่อะไร ปล่อยให้น้องหนีไปเที่ยวเมากลับมาแบบเนี้ย ถ้าน้องเป็นอะไรไปอ่ะ บัวรับผิดชอบยังไง เป็นผู้นำ ต้องรับผิดชอบคนในการดูแลให้ได้ แม้ว่าความผิดนั้น เราไม่ได้เป็นคนทำก็ตาม เข้าใจไหม
ค่ะ
คุณ หยุดหยุด หยุด ทำอะไร ฮะหยุด What the fuck are you doing?
แกทำอย่างนั้นทำไม
ทำอะไร
แกฆ่าอาขจรทำไม
What? ผมไม่ได้
แกฆ่าเขาทำไม
เดี๋ยว ผมว่าคุณเข้าใจผิดนะ แม่งจะยิงจริงๆเลย เอามันออก คุณ นี่ จะยิงผมได้ไง ผมช่วยคุณไว้นะ
ช่วยบ้าอะไรอะ
นี่ฟัง ถ้าผมไม่ได้ช่วยคุณ ป่านนี้คุณกลายเป็นฆาตกรไปแล้ว เข้าใจไหม
หนูไม่อยาก
โอเคไหม อะไรนะเนี่ย นี่คุณ ใจเย็น
เชี่ยเอ้ยที่ไหนวะเนี่ย
พอ จะวิ่งไปไหน อีกไกลกว่าจะถึงบ้านคน จะไปคฤหาสน์ใช่ไหม เดี๋ยวผมพาไป โอเคนะ
แล้วฉันจะไว้ใจคุณได้ไง
ผมตั้งหากที่ต้องถามว่าจะไว้ใจคุณได้ไง ใช่ไหม คุณสลบไปหนึ่งคืน ผมไม่ทำอะไรคุณสักอย่าง ตื่นมาได้5 นาทีโดนแทงซะงั้น ได้ ไม่มีปัญหา อยากจะเดินจนหมดแรงตายก็ตามใจ แต่เรื่องของคุณทั้งหมด จะจบตรงนี้เลยนะ คุณก็จะไม่รู้อะไรมากกว่านี้เลย เอาอย่างนั้นไหมล่ะ
งั้นคุณต้องบอกมาก่อน ว่าคุณเป็นใครแล้วคุณรู้จักกับฉัตรฟ้าได้ยังไง
บอกได้บอกทุกอย่าง แต่จะคุยกันตรงนี้เลยเหรอ ร้อนนะ
ถ้าคุณคิดจะทำอะไรแล้วก็ มันจะไม่ได้แทงแค่แขนคุณ แต่มันจะไปแทงที่คอของคุณแทน
เชื่อ
ก็ ใช่พี่ ก็ดูหลักฐานเอาพี่ถ้าพี่มีอะไรข้อมูลก็แจ้งทางพอถอยเลยพี่นะ
ครับงั้นผมขออนุญาตไปตรวจอีกครั้ง
ได้ครับพี่ครับครับพี่ครับเชิญครับเชิญครับ
สงสัยว่าเจอศพแล้ว คุณห้ามไม่ใครเห็นนะไม่งั้นโดนจับแน่ เดี๋ยวผมจะไปรอตรงป่าทางนู้นนะ คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะไปไหนครับ
ก็ ตรงไปนะครับถ้าเป็นไปได้นะเห็นมีตำรวจเยอะจังอะ
ทางนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องปิดทางไว้ก่อน รบกวนใช้เส้นทางอื่นนะครับ
ได้ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราดูหลักฐานกันทีเพราะตรงนี้เราใช้ในพื้นที่ในการทำงาน
อากจรตายแล้วจริงๆ ยาก็เหมือนเดิมนี่หว่าแล้วทำไมยังนอนละเมออยู่อีกอะ
ยังไม่เจอคุณใบบัวใช่ไหมครับ
ยังเลยค่ะรถก็ยังจอดอยู่ที่เดิมด้วย
งั้นผมขอเข้าไปดูที่ห้องเขาหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ห้องคุณใบบัวก็ยังอยู่เหมือนเดิม เหมือนตอนที่คุณใบบัวหายไปค่ะ
งั้นถ้าเจอคุณใบบัวหรือว่าคุณใบบัวติดต่อมารีบติดต่อผมเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ถึงว่าผมไม่ได้ซะแล้วตำรวจเต็มไปหมด
ฉันหนีมาทางป่าข้างบ้านอะ
ไม่เคยเห็นเหรอ
ก็รอให้ตำรวจไปก่อนอะฉันค่อยหนีออกมา มีคนเอามือถือฉัตรฟ้าใส่เคสของฉันแล้ววางไว้ในห้องนอนฉัน
ว่าไงนะ
โทรศัพท์เครื่องนี้หายไปตั้งแต่วันที่ฉัตรหายตัวไป มีคนจงใจโยนความผิดให้ฉัน ทั้งเรื่องฉัตรแล้วก็เรื่องอาคจร ตอนนี้ ฉันตกเป็นผู้ต้องสงสัยเต็มตัวแล้ว แปลว่า คืนนั้นคุณอยู่ที่บ้านเหรอ
ใช่ แต่ผมไม่ได้เจอฉัตรฟ้า ผมเจอคุณแทน ผมเห็นคุณเดินละเมอไปมาในห้องของตัวเอง
เธอคนเดิมอีกแล้ว